สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ร้านผัดไทยโบราณเขาวงลพบุรี จะมาแนะนำเมนู signature ประจำร้านผัดไทยโบราณเขาวงนะคะ ซึ่งลูกค้าที่มาทานที่ร้านก็จะสั่งกลับไปฝากคนที่บ้านเสมอนะคะ นั่นก็คือผัดไทยทะเลเจ้าสมุทรค่ะ ผัดไทยทะเลเจ้าสมุทรเครื่องแน่น ๆ เลยนะคะ มีทั้งปลาหมึกกุ้งหอย และเครื่องเคียงต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแน่น ๆ เลยนะคะ ผัดไทยของเราก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเส้นค่ะ เส้นของเราจะเหนียวนุ่มและเส้นเล็กนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่คล้ายๆกับวุ้นเส้นค่ะ แต่มันจะเหนียวนุ่มและซึมซับดูดซับน้ำผัดไทยเข้าไป อร่อยมากค่ะ รสชาติจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ และนี่คือผัดไทยห่อไข่หมึกพิเศษค่ะ ซึ่งเราจะให้หมึกทั้งตัวเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าก็สั่งกลับบ้านกันเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางเขาวงพระจันทร์ลพบุรีนะคะ ก็เชิญมาแวะทานผัดไทยเจ้าสมุทรที่ร้านผัดไทยโบราณเขาวงลพบุรีนะคะ เขาวงลพบุรีก็ยังมีที่เที่ยวอีกนะคะ คือเขาวงพระจันทร์ค่ะ ซึ่งมีบันไดสำหรับขึ้นเขา 3,790 ขั้นค่ะ ให้เพื่อนๆได้ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทค่ะ และก็ยังมีพระพุทธโชค พระปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี และเป็นอันดับ2ของประเทศไทยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวลพบุรีกันนะคะ เขาวงพระจันทร์มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะ มาลพบุรีอย่าลืมมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์และแวะทานผัดไทยโบราณเขาวงกันนะคะ สวัสดีค่ะ